ดีค่ะเด็กๆทุกคนเลยนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำหนังสืออ่านออกเขียนได้กันนะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือไว้รอครูโบเลยนะคะ เปิดมาที่หน้า 44 เลยนะคะ เรามาดูที่สระด้านบนก่อนเลยนะคะ สระอุขาเดียวออกเสียงอุ เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะชี้ไปทีละหนึ่งบรรทัด ชี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กินจุ กินจุจนอ้วนฉุ มุทะลุอย่าดุสิ ถ้าลิงกินกะปิ คอยดูสิลิงดุนัก อีกหนึ่งรอบนะคะ กินจุ กินจุจนอ้วนฉุ มุทะลุอย่าดุสิ ถ้าลิงกินกะปิ คอยดูสิลิงดุนัก หน้า 45 นะคะ เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ยออุยุ พออาพา ยออุยุ พายุ ทออะทะ ลอเอเล มออีมี พออาพา ยออุยุ ทะเลมีพายุ ผอผึ้งนะคะ ผออุผุ ฝออาฝา ผออุผุ ฝาผุ พออาพา ยออุยุ ทออะทะ ลออุลุ ฝออาฝา ผออุผุ พายุทะลุฝาผุ ธอธงนะคะ ทออุทุ ทออุทุ รออะระ ทุระ ตออาตา จออือจือ มออีมี ทออุทุ รออะระ ตาจือมีธุระ ตออาตา จออือจือ มออามา ปออะปะ พออาพา ยออุยุ ตาจือมาปะพายุ มอม้านะคะ มออุมุ มออุมุ ทออะทะ ลออุลุ มุทะลุ ชออาชา รออีลี มออุมุ ทออะทะ รออุลุ ชาลีมุทะลุ ดอเด็กนะคะ ดออุดุ จออะจะ ดออุดุ จะดุ ตออาตา จออือจือ จออะจะ ดออุดุ ชออาชา ลออีลี ตาจือจะดุชาลี เปิดมาที่หน้า 46 มี 4 กับ 6 นะคะ หัดอ่านแล้วระบายสี เดี๋ยวเรามาอ่านคำกันก่อนนะคะ ดออุดุ ผออุผุ พออาพา ยออุยุ พายุ เขียนตามรอยแล้วหัดอ่าน กออุกุ จออุจุ ฉออุฉุ นออุนุ ดออุดุ ตออุตุ ถออุถุ บออุบุ ปออุปุ ผออุผุ พออุพุ มออุมุ ค่ะเด็กๆ คะทำเสร็จแล้วอย่าลืมฝึกอ่านทบทวนทุกครั้งที่ทำงานเสร็จนะคะ แล้วพบกับครูโบใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย